กรรมการไม่เป่าให้ฟรีเลย
ยังนะจบแล้วเหรอ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เห็นไหมฮะกี่ศูนย์
ปั้นนะครับ
3
ปั้นคาโลครับ
3-0
ปั้นคาโล
ไอ้เหี้ย
ปั้นคาโล
ไอ้แม่งเลย
บิ๊กครับ
ครับผม
มีความคิดไงครับ3-0
ก็เป็นเกมที่โอ้ 4-0แล้วครับแม่
เย่
4-0นะฮะ
โอ้
โอ้โหห
เย่เย่เย่
ถ้าทางนี่เหลือกี่นาทีครับเนี่ย
อะไรอะไร
ถ่ายหน้าผู้แพ้หน่อยครับถ่ายหน้าผู้แพ้
น้าผู้แพ้ครับ
เหลือกี่นาทีครับเนี่ย
โคตรน่าอับอายฮะ
เหลือ 68เหลืออีก20กว่านาทีก็คง60นะครับ
โอ้ยสัตว์
ผมว่าถ้าเป็นผมนะฮะผมลุกแล้วตั้งแต่3-0นะครับไม่อยู่ครับ
เฮ้ยอย่าลุกเว้ยสปิริต
ผมแพ้โดนคาโล3ลูกแล้ว
สปิริต
โหแย่ครับจอมมีความเห็นว่าไงบ้างฮะ
โอเคอย่าตัดเกมว่ะ
อ่อน
ยังไม่ยิงตัดเกมด้วย
เห็นเป็นไงครับออสแบบ
ผู้ชม
แมตช์นี้ มีความเห็นว่าไงฮะ
ประทับใจแฟนสเปอร์มาก
โดนไป4 เม็ดนี่
เย่เย่ไอ้สัตว์
ดูหน้าผู้แพ้อีกทีครับ
โอ้ยคาโล4ลูกเข้า
ดูหน้าผู้แพ้ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เล่นไป
จำหน้าไว้นะครับแม่งเล่นแล้วแบบ ไม่มีความแบบอายอะครับ
เฮ้ยได้ข่าวแมตช์เมื่อกี้คุณแพ้ผมนี่
รูปเกมดีกว่าเยอะ